แตกไหม
แตกนิดนิดครับนิดนึงครับ
แตกนิดหนึ่ง
เป็นเป็นไงบ้างพี่เกมการชกของพี่วันนี้ครับ
ก็ตามนะแบบนานเนาะอยู่นานอยู่นานอยู่เข้าใจ
อืดไปนิดหนึ่งไปรับตีนตีนเขาตั้งหลายดอก
ครับยกแรกนี่รู้ไหมว่าคะแนนเป็นรองพี่
<laughs> รู้รู้ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงพี่
ก็ ธรรมดาผมแล้วผมจะไม่ค่อยออกแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ยกแรกก็ คุมแดงคุมเชิงน้องไปก่อน
ครับ
พี่คิดว่าถ้าไม่จบเร็วแบบนี้นี่เกมจะจบลงแบบไหนครับถ้าถ้าคิดว่าไม่น็อกไม่น็อกเขา
น่าจะสูสีเลยเนาะ
น่าจะสูสีใช่ไหมพี่
<laughs> ครับ
เขาเขาก็อาวุธเร็วแล้วผู้ชกพี่มาเป็นไงบ้าง
ก็น้องเขาก็โอเคอยู่นะแต่น้องเขายังกระดูกยังยังยังเด็กอยู่เนาะ
ยังเป็นรองนิดนึง
ครับ ครับ
สภาพร่างกายเป็นไงพี่หลังจากที่ได้ขยับไปยกกว่าๆสภาพร่างกาย
ก็ ผ่านยกไปก็น่าจะยืนได้สามยก น่าจะโอเคสามยกน่าจะยืนได้
สภาพร่างกายตอนนี้คิดว่ามวยไทยห้ายก ยังไงบ้างครับพี่
โอ้ขออีกสามสี่ไฟต์เนาะห้ายก
ขอให้ได้หายใจสักสองสองสามไฟต์
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
พอใจเกมการชกมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับ
อะไรนะครับ
พอใจเกมการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ก็ประมาณเจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เจ็ดสิบใช่ครับ ก็ไฟต์หน้าถ้าได้ต่อยก็อาจจะ เกือบร้อยนะครับครับ
ครับผมพี่ สุดท้ายแล้วพี่ฝากอะไรถึงแฟนมวยทั่วประเทศที่ยังคิดถึงพี่ก้องศักดิ์หน่อยครับผม
ก็ฝากแฟนมวย ทั่วประเทศนะครับที่ยังติดตามผมรอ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 ชมได้เลยครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
กลับมาแน่นอนใช่ไหมมวยห้ายก
มา <laughs>
<laughs> โอเคครับพี่ยินดี ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะวันนี้ครับพี่
ครับครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พี่ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งฟื้นยังตอนนี้
มึนอยู่ครับ
มึนอยู่เป็นไงบ้างเกมของช่วงเรา
ตอนแรกก็ยกแรกก็ถือว่าเราได้ชนะครับ แต่ว่ายกสองเราพลาด
เราพลาด
เตะเพลินเกินครับ
เตะเพื่อนไปหน่อย
แล้วก็โดนซ้ายที่เขามาครับ
เสียดายไหมเสียดายไหม
เสียดายครับแต่
คะแนนยกแรกเราก็ชนะนะ
ชนะ
แล้วพี่เข้ามาเป็นไงบ้างในวัยสามสิบสองปี
เขาก็ คมเหมือนเดิมเลยครับ
คมเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วทีนี้พอผมลงทางปุ๊บแกก็หมัดซ้ายมาเลยครับ
อืมเรารู้เรารู้สึกไงบ้างตอนที่ประกบมาเจอพี่ก้องศักดิ์
ก็แบบ ไม่ก็รู้สึกเก่งครับ
ดีใจไหม
แต่ก็ดีใจครับ
ได้ชกกับ
ยอดมวยครับ
อดีตยอดมวยเลยนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่า จะโดนขนาดนี้
คิดว่าถ้าไม่โดนหมัดนั้นนี่
เกม
เกมจะ
น่าจะยาว
น่าจะน่าจะเป็นของเรานะ
ยาวครับยาว
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ผมยี่สิบครับ
ยี่สิบเป็นคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่ติดตามเชียร์น้องวันนี้หน่อยครับ
ขอโทษด้วยครับ ขอโทษกำลังใจ ขอโทษทางบ้านด้วย ที่ผมทำในชัยชนะไม่ได้ครับขอบคุณครับ